แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น ข้าจะอวยพรให้เจ้า
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
ก้าวชิดก้าวชิด หมุน
ล็อกเป้าหมาย จ้ะ อย่า ชื่อของฉันตะโกนให้ดังกว่านี้
เริ่มการตัดสินคดี
ข้าจะอยู่กับเจ้า
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้ อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก เฮ้ย เคลื่อนไหวอย่างสง่างาม อุ๊ย โทษที
ข้าจะอยู่กับเจ้า
จงรับพรจากสวรรค์ ข้ามองเห็นความตายของเจ้า ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
ข้าจะอยู่กับเจ้า
ชีวิตมีขึ้น ก็ย่อมมีลง
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอกเฮ้ย ข้าจะอยู่กับเจ้า
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
ยะ
<laughs>